หนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม2ครั้งที่2บทที่1ขอบคุณนะครับที่มาที่นี่ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันจริงๆแล้วคุณจะมาตรงนี้โดยนัดหมาย คุณจะไม่มาก็ได้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตัดสินใจอย่างนั้นคุณกลับเลือกจะมาที่นี่ณโมงยามและที่ทาง ที่จัดเตรียมไว้เพื่อให้หนังสือเล่มนี้มาอยู่ในมือคุณเพราะฉะนั้นผมจึงขอบพระคุณ และถ้าทั้งหมดนี้คุณทำไปด้วยไม่รู้ตัวเองกำลังทำอะไรและทำด้วยเหตุผลใดบางครั้งตรงนี้อาจชวน ฉงนสำหรับคุณซึ่งคงต้องอธิบายสักน้อยนิดเริ่มโดยให้คุณสังเกตว่าหนังสือเล่มนี้ได้เข้ามาสู่ชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะเจาะและเหมาะสมตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้หรอกแต่เมื่อเสร็จสิ้นการดื่มด่ำประสบการณ์ที่รอ คุณอยู่นี้แล้วคุณจะได้รู้อย่างแน่แท้ที่สุดว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตามแบบแผนอันสมบูรณ์แบบการที่หนังสือเล่มนี้ได้เข้ามาสู่ชีวิตคุณก็ไม่มีข้อยกเว้น ที่อยู่ในมือคุณนี้คือสิ่งที่คุณรอคอยและโหยหามายาวนานเหลือเกินตรงหน้าคุณนี้คือการติดต่อกับพระเจ้า ที่เกิดขึ้นจริงครั้งล่าสุดสำหรับบางคนนี้อาจเป็นครั้งแรกนี่คือการติดต่อสื่อสาร และนี่ก็เป็นของจริงเอามากๆด้วยตอนนี้พระเจ้ากำลังจะคุยกับคุณจริงๆผ่านทางผมถ้าย้อนเวลากลับไปได้สัก 2-3 ปีผมจะไม่พูดอย่างนี้แน่ๆแต่ที่ตอนนี้ พูดก็เพราะผมได้คุยมาแล้วถึงรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็น ไปได้จริง ไม่เพียงแต่เป็นไปได้เท่านั้นนะครับแต่ยังเกิดขึ้นตลอดเวลาอีกด้วย เหมือนที่กำลังเกิดขึ้นที่นี่เวลานี้ ที่สำคัญที่คุณต้องทำความเข้าใจคือ ตัวคุณมีส่วนทำให้มันเกิดขึ้นด้วยไม่ต่างจากที่คุณทำให้หนังสือเล่มนี้มาอยู่ ในมือคุณณเวลานี้เราทุกคน คือ ต้นเหตุให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเราเองเราต่างเป็นผู้ร่วมสร้าง กับพระผู้สร้างอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสถานการณ์ต่างๆซึ่งนำไปสู่สถานการณ์เหล่านั้นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับพระเจ้าในนามของคุณคือปี 1992 ถึง 1993 ผมเขียนจดหมายถึงพระเจ้าด้วยความโกรธแค้นไต่ถามว่าทำไมชีวิตผมถึงมาแต่การ ดิ้นรนและล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการงานความสัมพันธ์กับลูกๆเรื่อยไปจนถึงเรื่องสุขภาพทุกเรื่องเลยจริงๆไม่มีอะไรดีสักอย่าง จะมีแต่ การดิ้นรนและล้มเหลวจดหมายถึงพระเจ้าฉบับนั้น อยากรู้เหตุผลว่าทำไมและทำอย่างไรชีวิตจึงจะดีขึ้นเสียที ที่น่าทึ่งคือจดหมายนั้นได้รับคำตอบ คำตอบเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างไรและตอบว่าอย่างไรบ้าง ได้กลายเป็นหนังสือ ที่ถูกจัดพิมพ์ในเมื่อเดือน พฤษภาปี 1995 ภายใต้ชื่อสนทนากับพระเจ้าเล่มหนึ่งคุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของหนังสือเล่มนั้นมาแล้วหรืออาจเคยได้อ่านด้วย ถ้าเป็นกรณีหลังผมคงไม่ต้องอารัมภบท เข้าเรื่องถึงหนังสือเล่มนี้อีก แต่ถ้าคุณยังไม่ได้อ่านเล่มแรกผมหวังว่าคุณจะได้อ่านในไม่ช้าเพราะเล่มหนึ่งจะให้รายละเอียดมากกว่าตรงนี้อีกเยอะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไรและยังตอบหลายต่อหลายคำถามเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเราทั้งเรื่อง การเงินเงินทอง เรื่องความรักเซ็กพระเจ้าสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วย อาหารการกินความสัมพันธ์ สัมมาอาชีวะ และอีกหลายด้านที่เกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของพวกเราซึ่งจะไม่ถูกพูดถึงในเล่มนี้หากจะมีของขวัญสักชิ้นที่ผมอยาก ขอให้พระเจ้ามอบแด่โลกในช่วงเวลาแบบนี้ นั่นก็คงเป็นข้อมูลต่างๆที่บรรจุอยู่ในเล่มหนึ่งนี้เองเช่นเคยครับพระเจ้าได้มอบของขวัญชิ้นนั้นให้เราแล้ว ก่อนเธอจะร้องขอฉันก็ได้ให้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจึงหวังว่าหลังอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วหรืออาจ ก่อนอ่านจบก็เป็นได้ คุณจะเลือกอ่านเล่มแรกด้วยทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการเลือกดังที่คุณได้เลือกพาตัวเองสู่ข้อความที่กำลังอ่านอยู่นี้ไม่ต่างจากที่คุณได้เลือกสร้างประสบการณ์ต่างๆ ให้ตัวเองเป็นหัวข้อที่อธิบายในเล่มหนึ่ง ขอเกริ่นนำสั้นๆก่อนเข้าเนื้อหาว่า ย่อหน้าแรกของเล่ม2ถูกเขียนขึ้นในเดือนมีนาคม 1996 และก็เหมือนกับเล่มแรกที่ขบวนการในการรับข้อมูลนั้น สุดแสนจะเรียบง่ายนั่นคือมีกระดาษเปล่าๆแผ่นหนึ่ง แล้วผมก็เพียงแต่เขียนคำถามลงไปคำถามอะไรก็ได้แต่โดยปกติแล้วจะเป็นคำถามที่ผุดขึ้นมา ในหัวเป็นอันดับแรก ไม่นานหลังเขียนคำถามเสร็จคำตอบจะผุดขึ้นในหัวเหมือนมีใคร กำลังมากระซิบที่ข้างหูเหมือนจดไปตามคำบอกยังไงอย่างนั้นเลยเนื้อหาทั้งหมดในเล่มนี้เว้นแต่ ช่วงเกริ่นนำก่อนเข้าเรื่องถูกเขียนลงบนกระดาษระหว่างช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 1993 จนถึงปีกว่าๆให้หลังผมอยากจะส่งมอบแก่คุณผู้อ่าน แล้วครับตอนนี้เหมือนกับที่มันออกมาจากตัวผมและส่งมาถึงผม ขณะนี้คือวันอาทิตย์อีสเตอร์ของปี 1993 ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วตามที่ได้รับการชี้แนะพร้อมดินสอในมือและกระดาษ จด ตรงหน้า ผมพร้อมเริ่มแล้วนะครับผมคิดว่าควรจะบอกกับคุณผู้อ่านด้วยว่าพระเจ้าขอให้ผมมาอยู่ตรงนี้เรามีนัดกันอยู่ วันนี้เราจะมาเริ่มเล่ม2กันแล้วเป็นเล่มที่2ของไตรภาค ที่พระเจ้าผม และคุณกำลังมีประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน ผมยังไม่รู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรหรือจะแตะประเด็นไหนเป็นพิเศษที่เป็นอย่างนี้เพราะผมไม่ได้วางแผนจะเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นไปไม่ได้หรอกผมไม่ได้เป็นคนที่ตัดสินใจว่า จะใส่เนื้อหาอะไรเข้าไปในเล่มนี้บ้างพระเจ้า ต่างหากที่ตัดสินใจวันอาทิตย์อีสเตอร์ปี 1992 1 ปีที่แล้ว พอดิบพอดีพระเจ้าเริ่มคุยกับผมผมรู้ว่าฟังดูแล้วช่างน่าหัวเราะแต่มันเกิดขึ้นจริงๆ การพูดคุยนั้นเพิ่งจบไปไม่นานนี้เองผมได้รับคำแนะนำและควร พักสักหน่อย แต่ก็ได้รับการบอกด้วยว่าผมมีนัดที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งในวันนี้ คุณจะมีนัดเหมือนกันและกำลังมาตามนัด อยู่ตรงนี้ผมตระหนักชัดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อผมคนเดียวแต่ยังเพื่อคุณโดยผ่านทางผมอีกด้วยชัดเจน ว่าคุณได้เฝ้ารอพระเจ้า และ วจนะของพระเจ้า มายาวนานเหลือเกินแล้วที่ผม ก็ไม่ได้ต่างจากคุณเลย วันที่เราจะมาพบพระเจ้าด้วยกัน นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเสมอในการพบปะพระเจ้า นั่นคือ พบไปพร้อมกัน เราจะไม่มีทางพบพระเจ้าหากยังแยกจากกันอยู่ ผม หมายความสองในคือ เราไม่มีทางพบพระเจ้าตราบที่พวกเราแยกจากกันอยู่ เพราะก้าวแรกของการพบว่าเราไม่ได้แยกจากพระเจ้าก็คือ ต้องรู้ว่าเราต่างมิอาจแยกจากกันและกัน หากไม่รู้และตระหนักว่าเราทั้งหมดล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็ไม่อาจรู้ว่าเราและพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันด้วย พระเจ้าไม่เคยตัดขาดจากเราเลย ไม่เคยเลย มีแต่เราเท่านั้นที่คิดว่าตัวเองตัดขาดจากพระเจ้า นั่นคือความผิดพลาดที่เกิด เป็นปกติ เพราะเรายังเฝ้าคิด อีกว่าเราต่างตัดขาดจากกันและกัน สิ่งที่ผมพบจึง เป็นว่าวิธีที่เร็วที่สุดที่จะพบพระเจ้าก็คือ เราต้องพบกันและกัน หยุดซ่อนเร้นจากกัน แน่นอน เราต้องหยุด หลบซ่อนจากตัวเองด้วย โปรดเริ่มพูดความจริงเสียแต่ตอนนี้และโปรดอย่าหยุด เริ่มด้วยการบอกความจริงเกี่ยวกับตัวเองต่อตัวเอง แล้วก็บอกความจริงเกี่ยวกับผู้อื่นต่อตัวเอง จากนั้นให้บอกความจริงเกี่ยวกับตัวเองต่อผู้อื่น แล้วก็บอกความจริงเกี่ยวกับผู้อื่นต่อผู้อื่น สุดท้ายคือบอกความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่งต่อทุกคน นี่คือการกล่าวความจริง 5 ระดับ นี่คือทาง 5 ด้านสู่อิสระภาพ แล้วความจริงจะปลดปล่อยคุณเป็นอิสระ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับความจริงแต่ไม่ใช่ของผมหรอกนะครับ เป็นของพระเจ้าต่างหาก การพูดคุยแรกเริ่มของผมกับพระเจ้าสิ้นสุดลงเมื่อ1 เดือนที่แล้ว คาดว่าเล่มนี้คงเหมือนเล่มแรกที่ผมถามคำถามแล้วพระเจ้าก็ตอบให้ ผมว่า ตัวเราควรพอแล้ว และเริ่มถามพระเจ้าเสียที พระเจ้าครับ มันจะเป็นไปตามรูปแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้อง ผมก็คิดว่าอย่างนั้น แต่เล่มนี้ฉันจะนำเข้า บางประเด็นด้วยตัวเองโดยเธอไม่ได้ร้องขอ อย่างที่เธอรู้นั่นล่ะ ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นเท่าไหร่ในเล่มแรก ใช่ ทำไมคราวนี้ถึงจะเปลี่ยนแปลงแนวล่ะครับ เพราะฉันเป็นคนขอให้ เขียนเล่มนี้ขึ้น อย่างที่เธอบอกนั่นล่ะ ว่าฉันร้องขอเธอ ส่วนเล่มแรก นั้นเธอเป็นคนเริ่มเอง กับเล่มแรกเธอมีวาระของตัวเอง แต่เล่มนี้เธอไม่มีวาระอะไรนอกจากทำไปตามเจตจำนงของฉัน ใช่ครับถูกต้อง นีน นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะ หวังว่าเธอและคนอื่นๆจะรำลึกถึงจุดนี้ให้บ่อยๆ แต่ผมคิดว่าเจตจำนงของท่านก็คือเจตจำนงของผมเสียอีก ผมจะไม่ ทำตามเจตจำนงของท่านได้ยังไง ถ้ามันคืออันเดียวกับของผม นี่เป็นคำถามที่ซับซ้อนอยู่ในที่และก็ไม่เลวที่จะเริ่มกันตรงนี้ ไม่เลวเลยสำหรับทุกคนที่จะเริ่ม การพูดคุย นี้กัน ย้อนกลับไปอีกนิดนึงก่อนนะ ฉันไม่เคยบอกเธอนะ ว่าเจตจำนงของฉันคือเจตจำนงของเธอ ท่านบอกนะครับ ในเล่มแรก ท่านบอกว่าเจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน ถูกต้อง แต่มันไม่เหมือนกันหรอกนะ ไม่เหมือน หลอกกันเล่นหรือเปล่า ที่ฉันบอกว่าเจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน หมายความคนละอย่างกับคำว่าเจตจำนงของฉันคือเจตจำนงของเธอ ถ้าตามเจตจำนงของฉันตลอดเวลา เธอจะไม่เลือกอะไรให้ต้องทำเพื่อแจ้งอีกเลย ขบวนการทั้งหมดจะจบลง เธอจะไปอยู่ตรงนั้นแล้ว หากทำตามเจตจำนงของฉัน โดยไม่ทำอย่างอื่นเลย แม้เพียงวันเดียว เธอจะเข้าถึงความรู้แจ้งได้เลย ถ้าใช้เวลาตามเจตจำนงของฉันมาตลอดแล้วก็ เธอแทบไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับอะไรกับหนังสือเล่มนี้ ในตอนนี้เลย ฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้ทำตามเจตจำนงของฉันหรอก ส่วนใหญ่เธอไม่รู้ถึงเจตจำนงของฉันด้วยซ้ำ ไม่รู้ ใช่ อ้าว แล้วทำไมไม่บอกผมล่ะ บอกไปแล้วแต่ไม่ฟัง ถ้าฟังก็ไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินก็ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ถ้าเชื่อก็ไม่ยอมทำตามอยู่ดี ฉะนั้นการบอกว่าเจตจำนงของฉันคือของเธอจึงไม่ถูกต้องอย่างแจ่มแจ้ง ตรงกันข้ามน่ะ เจตจำนงของเธอคือเจตจำนงของฉัน เพราะข้อแรกคือฉันรู้ถึงมัน ข้อ2ฉันยอมรับ ข้อ3ฉันชื่นชม ข้อ4ฉันรัก ข้อ5ฉัน ถือว่าเป็นของฉัน และเรียกมันว่าของฉันเอง นี่หมายความว่าเธอมีเจตจำนงเสรีที่จะทำตามใจปรารถนา นั้นจึงทำให้เจตจำนงของเธอเป็นของฉันด้วยผ่านรักไร้เงื่อนไข ถ้าอย่าง ในเจตจำนงของฉันเป็นของเธอแล้วก็เธอต้องทำแบบเดียวกันนี้ แล้ว ขั้นแรกเธอต้องรู้เสียก่อน ต่อมาเธอต้องยอมรับ ขั้น3เธอต้องชื่นชม ขั้น4เธอต้องรัก สุดท้ายเธอต้องถือว่ามันเป็นของเธอ ตลอดทั้งประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์พวกเธอ มีน้อยเหลือเกินที่ทำอย่างนี้สม่ำเสมอ คนเพียงหยิบมือเดียวที่ทำเกือบตลอดเวลา หลายคนทำอยู่บ่อยๆ จำนวนมาก ทำเป็นครั้งคราว และเกือบทุกคนทำบ้างนานๆครั้ง แม้จะมีอยู่เหมือนกันที่ไม่เคยทำเลย ผมอยู่ประเภทไหนล่ะครับ สำคัญด้วยหรือ ประเภทไหนที่เธออยากอยู่นับจากนี้ไป จะไม่เป็นคำถามที่ตรงประเด็นกว่าหรือ ก็จริงครับ แล้วคำตอบของเธอคือ ผมอยากอยู่ประเภทแรก อยากจะรู้และทำตามเจตจำนงของท่านตลอดเวลา น่าชื่นชมนะ น่ายกย่องทีเดียวนะ และน่าจะเป็นไปไม่ได้ด้วย ทำไมล่ะครับ เพราะเธอยังต้องเติบโตกว่านี้อีกมาก ก่อนจะไปถึงจุดนั้น แต่ฉันขอบอกว่าเธอมีสิทธิ์เรียกร้องและมุ่งสู่ความเป็นอริยะได้ทันทีที่เธอเลือก การเติบโตของเธอไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเลย แล้วทำไมถึงนานนักล่ะครับ นั่นน่ะสิ ทำไมล่ะ รออะไรอยู่ หวังว่าเธอคงไม่คิดว่าฉันเป็นคนเหนี่ยวเธอไว้หรอกนะ ไม่หรอกครับ ผมรู้ชัดว่าผมนั่นแหละที่รั้งตัวเองไว้ ดีแล้ว ความชัดเจนคือก้าวแรกสู่ความเป็นเลิศ ผมอยากเป็นเลิศครับ ต้องทำยังไงดี อ่านต่อไป เดี๋ยวพาไปเอง หนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่ม2บทที่1ก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมในหน้าที่17ถึง24นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อในหน้า25บทที่2กันต่อไปนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ถ้าอ่านออกเสียงไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนพี่ๆทุกท่านอ่านแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้งกราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับข้าพเจ้าและกับพี่ๆทุกท่านหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผมไม่มากก็น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ